ตัวลูกพอก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกินนะครับนี่ ต้องพอก่อนนะครับ สวัสดีครับสวัสดีชาวรถบรรทุกและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ก็อยู่กับผมในช่องท็อปพ่วงซิ่งไทยแลนด์อีกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็มีภารกิจนะครับผมไปขึ้นข้าวเปลือกนะครับเป็นข้าวมะลิเก่านะครับเป็นข้าวเก่านะครับผม บรรยากาศยามเช้านะครับนี่ดูเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับหมอกเยอะมากนะครับนี่ตอนเช้า ตื่นเช้ามาอย่างกับข้าวหน้าหนาวนะครับนี่ เหมือนหน้าหนาวเลยนะครับ ที่ขึ้นกับที่บ้านผมก็ห่างกันสิบสี่กิโลนะครับผม สิบสี่กิโลนะครับไม่ไกลนะครับ ตอนนี้ก็หกโมงครึ่งนะครับหกโมงเช้านะครับ ดูหมอกนะครับยังไม่จางเลยนะครับเนี่ย เราก็ได้กับข้าวมาพร้อมนะครับเช้านี้นะครับนี่ เป็นหมูปิ้งกับไส้กรอกนะครับอืม กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับผม มาแต่เช้าไม่รู้ว่าเขาจะตักให้แต่เช้าหรือเปล่านะครับ <laughs> แต่ก็ต้องมา standby รอแบบนี้นะครับเจ้าของงานเขาอุ่นใจดีนะครับผมรถมาถึงก่อนนะครับ มาถึงแล้วนะครับนี่สถานที่ขึ้นของเรานะครับผม ตอนนี้ขึ้นสองที่นะครับเดี๋ยวมาเอาที่แรกก่อนนะครับประมาณ นี่กองเล็กๆนะครับ ห้าหกตันได้ประมาณนี้นะครับ น่าจะไม่ถึงสิบตันนะครับดูจาก ดูจากกองแล้วนะครับไม่ถึงสิบตันนะครับ เขาจะไปเอาอีกที่หนึ่งนะครับผมเป็น บริษัทพ่อกับบริษัทลูกนะครับ เดี๋ยวใส่ตัวแม่ไปไม่ต้องคลุมผ้านะครับ ใส่เสร็จแล้วไปเลยไม่รู้ว่าเขาจะให้คลุมหรือเปล่านะครับแต่ว่าผมไม่อยากไปคลุมนะครับเพราะว่า ต้องไปเปิดอีกรอบนะครับถ้าคลุม นี่ครับ นี่เริ่มตักแล้วนะครับผม มาเพิ่มนะครับเพิ่มอีกนะครับ สอคันคายนะครับผม ข้าวเก่านี้คายมากนะครับนี่โอ้โหคันนะครับ อยู่ใกล้ไม่ได้นะครับผม ไม่เหมือนข้าวใหม่นะครับถ้าข้าวใหม่ก็จะชื้นๆมันไม่ค่อยคายนะครับ แต่ถ้าเป็นข้าวเก่านี่โอ้โหสุดยอดเลยนะครับนี่ ฝุ่นนี่มีแต่ฝุ่นคันนะครับนี่ คล้ายมากนะครับเนี่ย คันคายคันคายนะครับ รถตักคันเล็กหน่อยนะครับผม ข้าวอยู่ประมาณยี่สิบเก้าตันนะครับ โอ้ฝุ่นนี่เข้าใกล้ไม่ได้นะครับนี่ คันสุดยอดนะครับนี่ข้าวเก่านะครับ โอ้ รถตักในรุ่นทำใจนะครับทำใจหน่อยนะครับ คนขับนี่คือเจ้าของลานนะครับนี่ อายุเจ็ดสิบกว่าแล้วนะครับนี่โอ้โหแต่ว่าแข็งแรงมากนะครับ เออทำงานแบบไม่ต้องจ้างคนนะครับ ข้าวเก่าในคายมากนะครับเนี่ย ตัวแม่ยังไม่ได้ตักนะครับ ฝุ่นมีฝุ่นคายนะครับ ตัวลูกพอก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกินนะครับนี่ ต้องพอก่อนนะครับ ตักตัวแม่ต่อนะครับผม คลุมผ้าเสร็จเรียบร้อยนะครับผม บ่ายออกเดินทางนะครับผม ระยะทางก็อยู่ประมาณสองร้อยกิโลนะครับงานสายสั้นนะครับไม่ไกลนะครับ แต่ตอนนี้ก็บ่ายสองแล้วนะครับผม บ่ายสองปิดห้าโมงนะครับคงไม่ทันนะครับ บ่ายสองแล้วนะครับเพราะว่าอีกแค่สามชั่วโมงก็ถึงห้าโมงแล้วนะครับ เพราะว่าปลายทางเขาหยุดรับซื้อห้าโมงนะครับผม น่าจะไม่ทันนะครับสามชั่วโมงนี่วิ่งไม่ได้หรอกครับสองร้อยกิโล แล้วมันเป็นทางเขาทำใหม่ด้วยนะครับเส้นที่เราจะไปนะครับผมแถวบัวใหญ่นะครับ อันนี้ปลายทางก็อำเภอบ้านค่ายนะครับชัยภูมินะครับผม บ่ายสองเพิ่งสตาร์ทนะครับโอ้น่าจะได้ลงพรุ่งนี้นะครับ สองร้อยโลสามชั่วโมงนี่ผมวิ่งไม่ได้หรอกครับ มันน่าจะเป็นพรุ่งนี้เช้านะครับได้ลง ไปเรื่อยๆนะครับไม่เร่งไม่เร่งนะครับ นี่คุมผ้าใบเกือบเป็นลม ทั้งคันคายนะครับ ข้าวเก่า ไม่เหมือนข้าวใหม่ อันนี้ข้างทางก็เริ่มเขียวขจีแล้วนะครับนี่ อีกไม่นานนะครับข้าวใหม่อีกไม่นาน ถึงแล้วนะครับผมบ้านค่ายชัยภูมินะครับ รอลงพรุ่งนี้เช้านะครับเนี่ย อันนี้คือมีแต่รถข้าวสารนะครับ รอลงพรุ่งนี้เช้านะครับผม เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันก่อนนะครับไม่รู้ว่าจะมีรถให้ยืมหรือเปล่านะครับ เมื่อกี้ก็ลืมซื้อเข้ามานะครับ ถ้ามีเนี่ยก็คืออดเลยนะครับผมไม่มีหม้อหุงข้าวด้วยนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องท็อปพ่วงซิ่งไทยแลนด์ด้วยนะครับสวัสดีครับ